Honda CRV สองจุดสี่ อี รุ่นเริ่มต้น เจ็ด ที่นั่ง Minor Change ไมล์หลักหมื่น ราคาหายจากป้ายแดงไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใครมองหา CRV Gen ห้า มือ สอง อยู่นะคะ แนะนำอีกหนึ่งคันเลยวันนี้จัดมาให้ดูในรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์หลักหมื่นคุณพี่คะ ได้โฉม ห้า ที่นั่งไปใช้งานด้วย คันนี้การันตีตัวรถมาให้แล้วไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาสภาพสวยแบบนี้เลย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเบาะหนังใหญ่ๆ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าแบบนี้แล้ว ไมล์หลักหมื่นรายละเอียดเพิ่มเติมมีอะไรน่าสนใจนะคะสำหรับใครมองหา CRV Gen ห้า มือ สอง อยู่ ดูคลิปให้จบเลยรับรองได้ไปคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนไปดูกันต่อในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาจะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง SUV Honda มือสองนะคะ อยู่กับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้มาเจอเจอกันที่เพชรยนต์นะคะ สาขา สาม สุวินทวงศ์ สี่สิบหก ค่ะพี่พี่ค่ะ วันนี้พามาอัปเดตรถ SUV หรือว่ารถ เจ็ด ที่นั่งของค่าย Honda ให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ คันนี้นำเสนอเลยสำหรับใครมองหา เจ็ด ที่นั่งอยู่นะคะ วันนี้จัดตัว Honda CRV สองจุดสี่ อี นะคะ ตัวเริ่มต้นนะคะ ตัว Minor Change นั่นเองนะคะ มาให้พี่ๆได้รับชมกัน ราคาดีไมล์หลักหมื่นค่ะ ได้รถปีใหม่ด้วยและเป็นโฉม Gen ห้า เป็น Gen ที่ขายดีมากๆในตอนนี้เลยนะคะ และใครมองหา เจ็ด ที่นั่งอยู่ ต้องบอกก่อนนะคะว่า Gen ห้า จะเป็น Gen สุดท้ายที่เขาจะเลิกผลิตตัว เจ็ด ที่นั่งแล้วนะคะ ใครอยากได้ เจ็ด ที่นั่งไว้ใช้งานอยู่บอกเลยว่ารีบจัดเลย คันนี้มาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ กับราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ คุณพี่คะได้ความดีไซน์พรีเมียมมาให้แล้วนะคะ ออปชั่นจัดเต็มนะคะ ภายในมีบอกเลยว่าออปชั่นล้นๆ ใครมองหาอยู่นะคะ คันนี้ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ ดูรายละเอียดให้จบเลย เดี๋ยวนุชจะพาชมรายละเอียดรอบคันนะคะว่าสวยเดิมแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกัน ในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าตัวรถคันนี้นะคะ ดีไซน์ด้วยกระจังหน้าโครเมียมและดำมาในสภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าพรีเมียมนะคะ สวยๆกริปนะคะ ไฟหน้า Full แอล อี ดี นะคะ พร้อมไฟ Daytime Running Light อยู่ในชุดโคมเดียวกัน ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบแล้วนะคะ เหลี่ยมสันเส้นสายตัวรถมาในสภาพที่สมบูรณ์จากโรงงานเลย เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ พร้อมเรทฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น บอกเลยคันนี้ได้ทั้งความคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ราคาหายจากป้ายแดงไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยและไม่พอเท่านั้น ได้รถปีใหม่สภาพน้องๆป้ายแดงเลยคันนี้นะคะ บอดี้โครงสร้างเดิม สีเบาบางเดิม ออปชั่นจัดเต็มมาให้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด แท้เลยนะคะ มือเดียวด้วยคันนี้ มาดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดงานบอดี้กันนะคะ โครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ ฝากระโปรงไม่มีรอยบุบ ไม่มีร่องรอยรักยิ้มเหลี่ยมสันเส้นสายตัวรถมาในสภาพเดิมสวยๆแบบนี้เลย และในส่วนของรายละเอียดโป่งซุ้มล้อคันนี้นะคะ สภาพเนียนกริบแบบนี้นะคะ ได้แม็กเดิมโรงงานสีทูโทนขอบ สิบเจ็ด นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง ทั้ง สี่ เส้นนะคะ สภาพดอกยางนะ เดี๋ยวนุชดูแลให้นะคะสำหรับใครที่มาจากคลิปนี้เดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ฟรีเลยนะคะ ทั้ง สี่ เส้นแน่นอนนะคะ แล้วบอกเลยว่าคันนี้นะคะ ได้ออปชั่นจัดเต็มนะ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนคุณพี่ ราคา เจ็ดแสน นเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะในงบไม่ถึง แปดแสน ได้เป็นรุ่น ซี อาร์ วี Gen ห้า ป้ายแดงขายอยู่ล้านกว่าค่ะคุณพี่ค่ะวันนี้นุชจัดมาให้ในราคาที่แบบขายเกินครึ่งแน่นอนนะสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยคุณพี่ขาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะคะ สี่ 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 เจ็ด เก้า แปด สอง นุชเพชรยนต์นะคะสำหรับใครมองหา ซี อาร์ วี Gen ห้า อยู่ ที่เพชรยนต์เรานะคะเติมสต็อกให้ค่อนข้างแน่นเลยไม่ว่าจะเป็นตัวเจ็ดที่นั่งห้าที่นั่งมีให้เลือกชมหมดเลยหรือจะเป็นตัวท็อปสุดเราก็มีให้นะคะสนใจก็จับจองกันเข้ามาได้เลยมาดูกันต่อค่ะในส่วนของรายละเอียดงานสีด้านข้างนะคะสีเบาบางเลิมเดี่ยมสันเส้นสายตัวรถมาในสภาพเดิมคิ้วกันศาสตร์มีมาให้สภาพสวยๆเลยภายในเนี่ยนะคะชัดแบบสวยกริบแบบนี้เลยภายในตกแต่งด้วยโทนสีดำนะคะได้เป็นตัวเบาะหนังนะคะขนาดใหญ่แบบนี้ปรับไฟฟ้าแล้วนะคะคู่หน้าเลยสภาพตัวเบาะนะคะไม่มีริ้วรอยฉีกขาดคอนโซลกลางเกียร์ออโต้มีที่วางแก้วนะคะแล้วก็เกียร์ออโต้มาพร้อมกับจอทัชสกรีนนะคะรองรับในส่วนของตัว Apple CarPlay Android Auto ค่ะพวงมาลัย multifunction มีมาให้ครบเลยคอนโซลหน้าพรีเมียมสวยแบบนี้นะคะไม่มีริ้วรอยช้ำในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูนะคะหัวน็อตเมคอาร์คต่างๆนะคะมาในสภาพเดิมจากโรงงานเลยรับประกันมาให้สวยเดิมครบจบในคันเดียวแน่นอนค่ะนี่นะคะสวยมากคันนี้ตอบโจทย์การใช้งานเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นสายครอบครัวสายเดินทางออกต่างจังหวัดบ่อยๆนะคะคันนี้นะคะทั้งเก็บสัมภาระได้เป็นรถบ้านได้ด้วยเจ็ดที่นั่งนั่งสบายพรีเมียมสุดๆเลยซอกประตูเสาบีนะคะตัวน็อตเดิมๆแบบนี้นะคะสติกเกอร์ต่างๆมีมาให้ครบๆมาพร้อมกับตัวแผ่นเพจสีดำเดิมโรงงานสภาพสวยเลยนะคะภายนอกภายในสเปคเดิมหลังคาไม่มีรอยขระเจิมค่ะสภาพสวยมากเหลี่ยมสันเส้นสายตัวรถค่ะเนียนกริบในส่วนของรายละเอียดห้องโดยสารด้านหลังนะคะตัวเบาะขนาดใหญ่เช่นเดียวกันมาในสภาพเดิมไม่มีริ้วรอยช้ำเลยนะคะตัวเบาะด้านหลังสามารถพับลงได้ด้วยนะเป็นรถบ้านได้และเบาะแถวที่สามนะคะยังไม่มีการแกะถุงพลาสติกเลยคุณพี่ใหม่กริปคันนี้นะคะกลิ่นหอมรถใหม่ยังมีเหลืออยู่ด้วยไมล์เก้าหมื่นโลนะคะคันนี้ได้ไมล์น้อยมากใครสนใจนะคะโทรจองได้เลยค่ะคุณพี่ขาที่เบอร์โทรด้านล่าง เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ล็อตนี้เข้ามาราคาค่อนข้างดีเลยคุณพี่ถ้าอยากได้นะคะคันนี้นุชบอกเลยว่าเจ็ดที่นั่งไมล์น้อยสุดแล้วในร้านตอนนี้นะคะสนใจที่โทรติดต่อกันเข้ามาได้เลยในส่วนของรายละเอียดด้านท้ายตัวรถนะคะดีไซน์พรีเมียมมาให้แล้ว ด้วยไฟท้ายเนี่ยนะคะ แอล อี ดี เดิมโรงงานกันชนนะคะไม่มีริ้วรอยการโดนชนหนักมาสภาพสวยนะคะกระจกรอบคัน part เดิมสวยๆมาพร้อมกับสีโครเมียมตัดเพื่อความดูพรีเมียมยิ่งขึ้นมาในสภาพเดิมประตูด้านหลังนะคะเปิดปิดระบบไฟฟ้ามาให้แล้วคุณพี่ขาคันนี้ตอบโจทย์การใช้งานเลยนะคะประตูด้านหลังเปิดปิดระบบไฟฟ้าแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดนะคะห้องนี้เลยนะคะตัวเบาะแถวที่สามถุงพลาสติกยังไม่ได้แกะออกใหม่กริบมากนะคะตัวโครงสร้างต่างๆมาในสภาพเดิมน็อตแต่ละจุดนะคะสวยเนียนกริบแบบนี้ไฟท้าย แอล อี ดี ค่ะสภาพสมบูรณ์เลยนี่นะคะโอ้โห งานสีไม่มีแตกร้าวพี่ๆขาคันนี้ตอบโจทย์เลยนะ ใครตามหาอยู่นะคะสำหรับ ซี อาร์ วี Gen ห้า นะคะ คันนี้ใช้งานมือเดียว ไมล์แท้โรงงาน เก้าหมื่นสองพัน โลนะคะ ออกรถฟรีดาวน์และได้นะคะ รถสวยแบบนี้ไปใช้งานเลย ป้ายแดงเปิดขายอยู่นะคะ ประมาณ หนึ่งล้านกว่าบาทนะคะ วันนี้จัดมาให้เลย เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ราคาหายจากป้ายแดงไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้สภาพน้องๆป้ายแดงคุ้มมาก ไมล์หลักหมื่นด้วยนะคะ คันนี้สภาพเนียนเลย ภายในกว้างเลยนะคะ ตัวเบาะไม่มีริ้วรอยช้ำนะคะแอร์ตอนหลังมีมาให้สภาพสวย ซอกประตูโครงสร้างต่างๆ เดิมๆแบบนี้เลยคุณลูกค้า นุชการันตีให้นะคะ คันนี้มีการตรวจสอบประวัติศูนย์ให้แล้ว แล้วก็มีการตรวจรถให้แล้วด้วยนะคะ ทั้ง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ สวยเนียนกริบแน่นอนนะคะ ซอกประตูนี่เลยเสาบีน็อตเดิมสเปคเดิมนะคะ สวยๆ สติกเกอร์มีมาให้ครบแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ มอกต่างๆ มีมาให้ติดตั้งจากโรงงานเลย เบาะหนังสภาพเนี้ยบนะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้า Push Start Honda Lane Watch มีมาให้ครบเลย เดี๋ยวเรามาดูเรื่องออปชันกันบ้างสำหรับคันนี้นะคะออปชันที่เขามีให้มานะคะ จัดเต็มตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นแน่นอนนะคะ และคันนี้ก็แน่นอนค่ะเป็นรุ่นเริ่มต้นออปชันมีมาให้ครบเลย อย่างเช่นในส่วนของพวงมาลัย multifunction คันนี้มีมาให้แล้วพวงมาลัยไม่มีริ้วรอยช้ำนะคะ Cruise Control มีมาให้นะคะ ระบบล็อกสายวางวางสายแล้วก็สั่งงานด้วยเสียง Siri ในตัวพวงมาลัยมีมาให้ ไมล์ใช้งานคันนี้นะคะอยู่ที่ เก้าหมื่นสองพัน กิโลคือไมล์แท้เลย สามารถเข้าศูนย์เช็คได้นะคะ มาพร้อมกับจอทัชสกรีน รองรับส่วนของตัว Apple CarPlay Android Auto ระบบ Air Auto Gear Auto เบรกมือมีมาให้แล้วนะคะ แล้วก็มีช่องเสียบสาย ยู เอส บี สอง ช่องแบบนี้สวยๆนะคะ กุญแจนะคะมีมาให้ สอง ดอกด้วยนะ มีช่องวางแก้ว โอ้โห คอนโซลกลางนะคะ สวยพรีเมียมเลย มาพร้อมกับตัว Honda Lane Watch นะคะ หรือว่ากล้องถอยหลังมีมาให้ ขออนุญาตใส่กล้องถอยหลังให้ดูก่อนนี่เลยนะคะ กล้องถอยหลังดู สาม มุมมองได้ชัดเจนแบบนี้ด้วยนะคะ และไม่พอเท่านั้นมากับ Honda Lane Watch ด้วยค่ะ คุณลูกค้านี่เลยชัดๆแบบนี้ จัดเต็มเลยนะคะกับออปชั่น Push Start ที่ปรับกระจกออโต้ central lock มีมาให้ครบเลยนะคะ ขับนุ่มขับสนุกนะคะ แล้วก็ประหยัดนะสำหรับตัวนี้อัตรากินน้ำมันประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลลิตรนะใครอยากได้รถ ซี อาร์ วี นะคะ เป็นรถครอบครัวสายเดินทางนะคะ ไม่ต้องไปเล่นถึงตัว Fortuner เลยนะคะ Fortuner ราคา แปดเก้า แสนล้านเลยนะ วันนี้จัดมาให้ดูค่ะ คันนี้ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ เป็นตัว เจ็ด ที่นั่ง น้องๆ ป้ายแดงนะคะ ไมล์หลักหมื่นด้วย ราคาดีมากๆ และไมล์น้อยสุดในร้านแล้วตอนนี้นะ อย่างที่บอกเลยนี่นะคะ เรียงกันอยู่ตรงนี้ มีประมาณหลายคันเลย แต่ว่าไมล์เยอะนะคันนี้ไมล์น้อยสุดราคาถูกด้วย เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน สนใจติดต่อจองเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้เนี่ยว่าสภาพสวยสมบูรณ์แค่ไหนบ้างไปดูได้เลยค่ะ มาแล้วชมกันต่อนะคะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้สวยเดิมโรงงานเลยนะคะ ฝาครอบเครื่องไม่มีริ้วรอยแตกร้าวมาสภาพสวยๆเลยน็อตแต่ละจุดมาในสภาพเดิมไฟหน้าไม่มีการโดนเปลี่ยนค่ะโลโก้ต่างๆ มาในสภาพเดิมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็น็อตยึดฝากระโปรงเดิมนะคะ ไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะโครงสร้างต่างๆ มาในสภาพที่สมบูรณ์เลย แผ่นกันความร้อนเดิมๆนะคะเมคอาร์คเรียงยาวสวยงามแบบนี้นะคะ การันตีมาให้เลยแบตเตอรี่เดี๋ยวเรามีการเช็คให้ ถึงเวลาเปลี่ยนเราเปลี่ยนมีค่าชัดเจนอยู่แล้วนะคะ และในส่วนของรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องดอกเบี้ยนะคะหรือว่าเป็นการซื้อสดเนี่ยเราสามารถพูดคุยเรื่องราคาได้นะคะสำหรับใครที่สนใจเป็นเงื่อนไขจัดไฟแนนซ์นะคะตอนนี้มีดอกเบี้ยสุดพิเศษเลยเริ่มต้น หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ลูกค้ามีประวัติเครดิตดีจัดยอดเต็มฟรีดาวน์นะคะผ่อนเริ่มต้น หมื่นสองพันห้าร้อย บาท สนใจติดต่อทักแชทหานุชได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ฝาก พี เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเนาะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิว SUV มือสองเข้ามาใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ